โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิ่งพยอง เจอ กับน้องไม่พูดจา พี่สัญจร ร่อนเร่มา น้องยัง อุตส่าห์ ให้พักในเรือนใจ บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาว ก่อนใครเขามาเยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไร กลับลืมเรือน ดู หรือหน้ามนทำให้น้องมน ใจมอง เจอ กับน้อง ไม่พูดจา ลืมคู่ชิด ทำบิดเบือน เสียแรง เป็นเพื่อน ในเรื